สวัสดีเช้าวันที่ สิบห้า นะครับ วันจันทร์เนาะวันนี้เดือนกรกฎาคมนะครับเอ่อเช้านี้นะครับที่มาเอ่อลงคลิปยาวเนาะคลิป stream วันนี้ตอนนี้เนาะเอ่อเพจของผมสองเพจกับอีกหนึ่งโปรไฟล์เนาะลงคลิป reel มาได้เลยสาเหตุจากอย่างครับเฮาก็ โพสต์ภาพนิ่งไปก็ลงได้นะครับ หรือว่านะครับโพสต์วิดีโอบ่ว่าจะลงได้บ่ได้นะครับ แต่ว่าที่แน่คลิป reel นะครับคลิปสั้นนะครับ หนึ่งโปรไฟล์กับอีกสองเพจลงมาได้เลย เป็นเหมือนกันครับ เป็นเหมือนกันก็ครับเพื่อนๆเออพี่ๆคู่คุณโอ้ยอาบน้ำมากับคอเคล็ดต่างหากเนี่ยเออคอเคล็ดแบบรู้สึกตัวเนาะถ้าเกิดว่าเออนอนแล้วคอเคล็ดนี่จะหนักยิ่งกว่านี้อันนี้อาบน้ำอยู่เหลือไปเลยมาคอเคล็ดโอ้โห เออนี่เราอยู่ที่เอ่อหน้าวัดถ้ำพุนะครับตำบลตลิ่งชันเนาะอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยเอาวิวตอนเช้าๆมาฝากทุกท่านนะครับเนาะเอาวิวบรรยากาศดีๆมาฝากนะครับเอามาไขข้อข้องใจนะครับ เกี่ยวกับคลิป นะครับ reel เป็นเหมือนกันก็ครับ เป็นเหมือนกันก็เนาะมึงว่าจะเนี่ยจะได้เนาะหรือว่าเราจะทำผิดกฎถูกทำโทษอยู่คนเดียวกับบ่ฮู้เนาะหรือว่าเป็นหลายๆคน หรือว่าจะได้นะครับ อยากจะถามเพื่อนๆพี่ๆเนาะชาว creator ทั้งหลาย นะครับ เกิดขึ้นคนเดียวหรือว่าหลายๆคน ถ้าหลายๆคนอยู่ที่ระบบเออก็ดีหน่อย ถ้าถูกทำโทษคนเดียวเนาะโอ้โหแล้วจะแก้ไขแบบไหนเนี่ยนะครับ ทั้งสามช่องเลยโอ้เจริญพาม่วน อ้ายเจริญคนมักม่วน แล้วก็เจริญมหาวันเนาะสามช่องเลยลงคลิปสั้นมาได้ เป็นปัญหาอย่างยิ่งเลยนะครับ ยิ่งตอนนี้ระบบก็กำลังยิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตัวเนาะอืมเปลี่ยนแปลงก็ขอ เออเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเถอะเนาะนะครับ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเนาะ creator ที่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะครับผมอีกหนึ่งคนเนาะที่จะมีความฝันที่จะสร้างรายได้ได้เนาะนะครับเรียนกะขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับก็อยากเป็นลูกรักของ ระบบลูกรักของ เอ ไอ เนาะก็ทำไปเรื่อยๆทำทุกวันนะครับ ถึงผู้คนจะสบประมาทว่าแบบนั้นแบบนี้ เอ่อก็น้อมรับคำติชมเนาะเขาก็ทำไปเรื่อยๆเนาะไม่ได้เสียหายอย่างนะครับเนาะเออทำไปเรื่อยๆทำเพื่อความสนุกสนานอ่าทำเพื่อความม่วนชื่น นะครับ ไปแอวที่ไหนมาไหนเนาะเราก็จะนำภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีเนาะนะครับ มากราบสักการะสาธุอ่า วัดถ้ำพุตัวเนาะนะครับ สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะไก่ไปไก่มาที่ศาลหลังพระผู้หักกระบิบแต่ติดๆนะครับเนาะ นะครับใครไปเจอกับตัวกับผู้นะครับ ทุกท่านเป็นเหมือนกันก็ เออเป็นเหมือนกันก็เนาะคลิป สั้นคลิปเรียว เออ ลงมาได้เลยลงคลิปยาวจะลองโพสต์พอ เป็นเหมือนกันก็เนาะสงสัยคาใจมากๆนะครับทุกท่านสงสัยสงสัย